สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2565 หลังจากฝนตก 2-3 วันที่ผ่านมาดินใช้ได้เลย แต่ก่อนเป็นก้อนใหญ่นะเดี๋ยวนี้แตก เป็นผุยผงนะใช้ได้ วันนี้จะไม่ใช่มา เพื่อความสนุกนะมาความลำบากนิดนึง มาปลูกต้นไม้กันวันนี้ปลูกเพิ่มสักเล็กน้อย ปลูกทุกอาทิตย์เลยครับ แต่ปลูกไม่มากอาทิตย์ละต้นสองต้น นี่มันต้น ฝรั่งกิมจู เนี่ยฝรั่งกิมจู ใช้ได้รอดตายอยู่ครับมีน้ำหยดให้ด้วย เพราะว่าที่นี้มันกันดารครับ ไม่มีชลประทาน นี่มะนาวพันยักษ์ ที่พวกปลูกก็ประมาณ 2-3 พัน มะนาวทูนเกล้า มะนาวไร้เม็ด นี่ก็เพิ่งลงไปมันๆ แถวนี้ก็คือกล้วย น้ำว้าเตี้ยน้ำว้ายักษ์ เอาตั้งแต่เนื้อเยื่อมาปลูกครับ ชอบปลูกแบบเนื้อเยื่อเพราะว่ามัน พวกโรคทั้งหลายมันจะไม่ค่อยกิน หนอนกอก็จะไม่ค่อยมี นี่ มะม่วงอาทุยทูป่ะ แตกยอดแล้วลองอาทิตย์ที่แล้ว ตอนอยู่ในถุงนี่ไม่แตกนะเพราะตอนลงดิน ตอนนี้เหี่ยวแห้งเล็กน้อยเพราะว่ายังไม่เคยถูกแดด เดี๋ยวก็ปรับสภาพได้ครับ มาดูต้นสามฤดูนี่จะมาปลูกครับ นี่ มะม่วงสามฤดู ต้นใหญ่แล้วนะ มาดูการปลูกกันครับ โอเค ก่อนปลูกต้องเติมน้ำ ใส่ก้นหลุมก่อนให้ชุ่มเลยครับ มีแต่น้ำเลยครับ ชุ่มก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย แล้วเราก็ เอาออกก่อน ใส่ต้นไม้ไว้ก่อนครับ 3 ฤดู การเอาออกก็ไม่ยากนะ ถอดถุงออกเลย ดึงออก ปึ๊บปึ๊บ โอเค วางครับ หาตำแหน่ง ไปด้านไหนเข้าด้านในดีกว่า เยี่ยม ตั้งให้ต้นมันตรงครับ แล้วก็ดินกลบ ขุดดินให้สูงนิดนึง เพราะว่าจะหนีน้ำ เวลาหน้าฝนนะน้ำจะเยอะ นี่ สวยงาม ที่ท่านเคยเห็นนั้นเห็นด้วยความสวยงามนะ ตอนนี้มาดูขั้นตอนความลำบาก ก่อนที่จะสวยงามต้นเขียวชอุ่ม มันจะต้องผ่านหน้าแล้งหน้านี้ไปก่อนครับ ขุยมะพร้าวนี่ก็สำคัญครับ โรยก้นบ่อก้นหลุมครับ แล้วข้างบนก็โรยด้วย แล้วก็ดินทับอีกทีหนึ่ง เวลาเรารดน้ำน้ำมันจะได้ชุ่ม อยู่ได้นาน โอเค ปูนขาวก็สำคัญครับ โรยเพื่อดินให้เป็นกรดเป็นด่าง ป้องกันโรคได้ด้วย ห่างๆครับ แล้วเราก็กดเล็กน้อยนะ เพื่อให้ต้นไม่โยกแข็งแรง เสร็จแล้วกลบดินครับ กลบดินข้างบนอีกทีหนึ่ง ดินฝนตกกันเนี่ย ขุดง่าย